อย่างครอบครัวของบุญรอดก็คือเป็นครอบครัวที่
อบอุ่นเปิดรับยอมรับและพร้อมจะเรียนรู้กับลูกทุกคน
แต่ไม่ยอมรับเพื่อนลูกโอ้ยฉันโดนแม่มันทุบหลังยิ่งกว่ามองกล้องค่ะ
อันนี้อะไร สวัสดีค่ะจินตนาการเหนือกว่าความรู้
แต่เธอไม่มีความรู้เลย
จินตนาการก็ไม่มี
เอาเธอ Poocao Channel สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะต้องแพนกล้องไปทางไหน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ภูเขาบุญรอดนะคะ อยู่นอกสถานที่กับงานที่มีชื่อว่า Made for Every Family
Made for every family
ดูแลความสุขให้ทุกความต่างนะคะทุกคน เป็นแคมเปญใหม่ล่าสุดที่ทาง Prudential ประเทศไทยเนี่ยเขาได้จัดขึ้นมาจะพาทุกคนไปเปิดโลกคำว่าครอบครัวในแบบใหม่
ว่าครอบครัวแต่ละคนมีความหมายยังไง
ใช่ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกงานกันเลยค่ะ
ข้างในค่ะหมอ
โอเค เธอ ไม่เรียกฉันหรอ
นั่นนี่มันเป็นขนมหวานทำเลย
ทำไมมันขับตั้งนานแล้วอยู่กับพี่อะเธอ
มันไม่ทำไปเลย
จริงหรออยากไปปะล่ะบัตร
โอ้ย
วันนี้นะคะทุกคนกลุ่มบริษัทของ Prudential เนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญระดับภูมิภาคเลย ที่มีชื่อว่า Made for Every Family นะครับ
ใช่ ดูแลความสุขให้ทุกความต่างกับทุกคน
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าทาง Prudential เนี่ยเขาค่อนข้าง support ความหลากหลาย โดยคอนเซ็ปต์ของงานนี้นะคะ ก็คือเฉลิมฉลองให้กับครอบครัวทุกรูปแบบเลย
ยิ่งกว่า
เขาเรียกว่ามันก้าวข้ามจากนิยามเดิมๆแล้วนะคะครอบครัว
มันไม่มีกรอบนะทุกคน
เป็นการขยายนิยามของคำว่าครอบครัวจากแบบเดิมไปสู่ความวาไรตี้ให้มันหลากหลายให้เข้ากับยุคสมัยนั่นเองนะคะ
เป็นแบบใหม่ ใช
โดย่ที่ Prudential เนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วว่าจะปกป้องดูแลให้กับครอบครัวของคนไทยทุกรูปแบบเลย แบบไม่จำกัดไลฟ์สไตล์
เลยที่มีการ support กันมาหลายทางเพศอีกด้วย
จริงๆแล้วครอบครัวของเราเนี่ยเขาเรียกว่าครอบครัวตัวป่วนเราสองคนเนี่ยก็คือค่อนข้างมีความอินกับงานเพราะว่าอย่างครอบครัวของเราก็คือเป็นครอบครัวที่
อบอุ่นเปิดรับยอมรับและพร้อมจะเรียนรู้กับลูกทุกคน
แต่ไม่ยอมรับเพื่อนลูกโอ้ยฉันโดนแม่มันทุบหลังยิ่งกว่า
อันนี้อะไร
อย่างครอบครัวฉันก็จะมาจากความแบบว่า gender fluid เขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราเลือกเองพ่อแม่ก็คือ support เดี๋ยวเราไปดูในงานกันดีกว่าว่าเนี่ยเขามีความใหญ่โตหลากหลายโซน
มีหลายบ้านมาก
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคลิปเลยค่ะเอาไปดูก่อนไปด้วยการขี่ม้า
เอาไปดูก่อน
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กลางงานตรงนี้กับในส่งแลนด์มาร์คแม่
เป็นต้นไม้ต้นใหญ่โตมโหฬารมาก
จริง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะที่แบบว่ามีเครื่องเขียนแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น
นี่อะไร
tag ที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาเขียนคำนิยามของครอบครัวตัวเองลงไปได้ หรือว่าเป็นความในใจ ฉันจะเขียนว่าถึงภูเขาบอกตัวเอง ให้เราเข้มแข็งนี่ไงก็เลยเขียนลงไปเลย stay strong
นี่ถึงครอบครัวแต่บุญรอดรักทุกคน
แต่ครอบครัวมีกี่คน
หนึ่ง
แล้วเขียนว่าอะไร
ทุกคน
ซึ่งฉันจะเอาบุญรอดไปแขวนเป็นมักกะรีหมดคงไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้ก็รับบทไปเช็คอินกับแลนด์มาร์คแล้ว
แล้วบนนั่งเขียนเลย
แล้วจริงๆอ่ะวันนี้ค่ะในงานอ่ะเขาจะมีอะไรอีก
มีห้องหลายห้องมากเป็นบ้าน
ก็คือเป็นห้องที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อ represent ความหลากหลายของความเป็นครอ่บครัวอย่างเงี้ยซึ่งทาง
ใช
Prudential ประเทศไทยทุกคนเขามี Product ที่ตอบโจทย์ทุกครอบครัวจริงๆอ่ะปัจจุบันมันมีหลากหลายมากอ่ะเช่น
มากมาย ครอบครัวเดียวหนึ่งครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวLGBTQ+
เหมือนเราก็คือครอบครัว
มาเล่า
LGBT เพศหลากหลายเนาะครอบครัวที่แยกกันอยู่แต่ว่าร่วมกันดูแลบุตรครอบครัวที่รับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงด้วยแล้วก็มีครอบครัวที่อยู่ร่วมกันโดยที่ไม่ได้แต่งงานก็ถือเป็นรูปแบบครอบครัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ มันหลากหลายมากจริงๆ
ใช่ผลิตภัณฑ์เพื่อความคุ้มครองในปัจจุบันอ่ะไม่ได้ตอบโจทย์เขาอย่างครอบคลุมและเพียงพอซึ่ง Prudential ก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้
ไอ้จะมาตรงนั้นเลย
ใช่นะคะอ่ะทุกคน
ห้องแรกไปถ่ายรูปกับทุกคนตามมาเลยค่ะ
มองกล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
มองกล้องไม่ต้องมองจอ อันนี้เติมปากได้จริง เข้ามาที่งานวันนี้นะคะก็คือจะได้แบบนี้กลับไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูไอ้นี่การจัดห้องต่างๆเนาะเพื่อ represent ความเป็นครอบครัวหลากหลายแบบเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่นะคะเราก็เข้ามาสู่ในบ้านโอ้เธอเขาอยู่นี่ค่ะ
ห้องนี้ใหญ่มากทุกคน
ใช่มีการตกแต่งแล้วก็มีการแบ่งเพื่อ represent ความเป็นครอบครัวแต่ละแบบนอกจากความเป็นครอบครัวที่เขาได้จัดมาเป็นโซนเป็นห้องแล้วเนี่ย ได้มีการเชิญพี่ๆเซเลบริตี้มานำเสนอความหลากหลายของครอบครัวไม่ว่าจะเป็น
พี่แอนเรียนเหมือนลูกสาวครอบครัวหมอโอ๊คครอบครัวบอยแล้วก็ดารา
น้องอลินอารันใช่
มาด้วยน่ารักมากี่
พ เขื่อนแล้วก็คุณแม่ด้วยเนาะเขามีน้องอลินอารันแต่เราเป็นน้องอริดกับน้องอร่อย
คุณแม่ อาลัว
ขนมหวานเนาะแต่ห้องนี้เนี่ยฉันรู้เป็นห้องอะไรเป็นห้อง
อะไร
LGBT เพราะรู้ไหมเพราะมีผ้าให้กระเทยเล่นอ่ะนี่มันต้องมีผมยาวถึงกลางหลังเนินอกขาวจั๊วหรือว่าจริงๆแล้วมันสามารถทำเป็นโชว์ได้
ทำไมต้องมีผม ไม่ได้ไป
ก็เลยทุกคนต้องเคยทำ
ไม่สวย
หรือถ้าเรามีลูกเล็กนี่ของเล่นเด็กนะนั่นคือโคมไฟอันนี้เลยให้น้องเอานิ้วมาแหย่
ไฟ ไม่ได้
เดี๋ยวเราลงมาเล่นกันดีกว่า
รถไฟจะไปโคราช
เธอรถไฟจะไปโคราชจริงเหรอแต่น้องอะวนไปเลข8นะก็คือวนกลับมาที่เดิมอยู่ดี
จินตนาการเหนือกว่าความรู้
แต่เธอไม่มีความรู้เลย
จินตนาการก็ไม่มี
เอาเธอเข้ามาในงานก็จะมีหลากหลายมุมมากเขามีเกมอะไรให้เล่นด้วยนะ
มีเกมด้วยนะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่แป๊กเดี๋ยวแนะนำนิดนึงว่า House by Prudential เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
คือได้มันมีอะไรบ้าง
จะมีทุกอย่างครับประกันชีวิตนะครับทีนี้มันจะมีทั้งหมดมาอยู่ในนี้หมดเลย
สมมติเราอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับประกันที่เหมาะกับตัวเราก็คือเข้ามาในแอปนี้
ในนี้ไม่หมดเลย
ลดมาก
สายสุขภาพก็มีฮะมีทั้งออกกำลังกายในนี้แล้วก็ในเกมด้วย
อ๋อโหลดได้นะแล้วก็เข้าไปดูนะคะอ่ะ
อยากเล่นเกมแล้ว
อยากเล่นเกมแล้วเพราะเกมเกี่ยวกับการทำไม
วิ่ง
การวิ่งอ๋อตอบคำถามหลายข้อ
ได้ครับ
อาจจะไม่ได้ตอบเลย
มีหมดร้อยรอบ
100 ข้อแล้วก็ต้องวิ่งแล้วก็ตอบไปครบ100 ข้อจะเป็นการนอนแทนได้ไหมครับเพราะว่าน่าจะวิ่งไม่ไหว
ยังไหวอยู่ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวบอกไหวก็จะมีเขาเรียกว่า analyze ให้เรา
เออ
ก็เข้าไปโหลดมาได้นะคะกับแอป House by Prudential ทุกคน
ใช่ค่ะ
บุญรอด ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กับพี่เดียแล้วนะคะเป็นผู้บริหารของทาง Prudential ประเทศไทยสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับพี่เดีย
สวัสดีค่ะอ้าวน้องทางนี้ค่ะ
สวัสดีพี่เดีย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่งาน Made for Every Family แล้วคำถาม่แรกเลย
ใช ทำไมคนที่ไม่ได้ถึงจากแคมเปญนี้ขึ้นมาครับพี่เดีย
เพราะว่าเราเล็งเห็นในเรื่องของความแตกต่าง เชื่อมั่นว่าความแตกต่างทำให้ทุกคนเนี่ยมีความพิเศษ ครอบครัวเนี่ยมันเปลี่ยนไปละ ไม่ได้เป็นครอบครัวในนิยามเดิมๆที่ต้องมีพ่อแม่ลูก definition เนี่ยไม่จำกัดอีกต่อไป
เขาเรียกว่ามีความทันสมัยมากเพราะว่าทุกวันนี้ครอบครัวที่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับปัจเจกแต่ละคนจะนิยามขึ้นมายังไงก็ได้มันไม่แบบอยู่ใน
จริง นะครับจริง
norm เดิมๆอีกแล้วซึ่ง
ไม่ได้มีกรอบแล้วนะ
ใช่
ปังมากแล้วคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงเดือน Pride Month เป็นในความภาคภูมิใจเดือนแห่งความแบบหลาก
อ่าฮะ
ค่ะ
หลายว่าอยากให้พี่เดียได้แชร์นิดนึงว่ามีการ
เออ
support ยังไงบ้างกับเรื่องของ Pride Month วันนี้
จริงๆต้องบอกว่า Prudential ไม่ได้ทำมาแค่ปีนี้ ในปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลจาก Bloomberg ได้คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในองค์กรชั้นนำของโลกที่สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของความเท่าเทียมกัน
เลิศ
ปังมาก
ในเรื่องของความแตกต่าง ในเรื่องของความเป็นผู้นำของผู้หญิงในองค์กรค่าตอบแทนที่เท่าเทียมกันในเรื่องของการเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนสิทธิสตรี
อ่า เลิศ
ได้สิทธิในการลาสมรสได้ด้วยนะ
แรงมาก
ได้สิทธิในการลาดูแลคู่ชีวิต ไม่ว่าคู่ชีวิตจะเป็นเพศใด ๆก็ตาม
โอ้ยดีอ่ะ
ปลื้มมากเพราะ
ดีมากนี่
ค่ะ
ว่าตอนนี้เหมือน
จริง
ผู้รับผลประโยชน์ของกรมธรรม์ปกติเนี่ยเขาก็จะให้เฉพาะคู่สมรสที่ต้องเป็นเพศตรงกันข้ามกัน
ครับ ครับ
แต่เราเนี่ยให้ขยายนิยามของผู้รับผลประโยชน์ จะเป็นคู่ชีวิตไม่ว่าเพศใด
โอ้ยจะ
ๆก็ได้เลย
ทาง Prudential ประเทศไทยอ่ะใส่ใจกับทุก agenda ที่แบบส่งเสริมความเท่าเทียมในทุกแง่เลยจริงๆคืออันนี้คือ
จริง
respect มากจริงแล้วเราค่อนข้างจะอินแล้วค่อนข้างจะ
เออจริง
touch มากเลยถ้าเรื่องสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ถูก drive ในอย่างที่เราคาดหวังแต่ทาง
ใช่
Prudential เนี่ยได้เล็งเห็นแล้ว
ทำมาก่อนแล้วนะว่าไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
มาก่อนการนะ
ใช่ มาก่อนการ
ทาง Prudential ประเทศไทยกับทาง Poocao Channel อ่ะเหมือนมีจุดยืนที่จุดเดียวกันเลยก็ว่าได้เพราะว่าเรามองว่าความหลากหลายมันมี
คล้ายๆกันเลย
meaning ที่สำคัญบางอย่างกับความเป็นมนุษย์เนาะเดี๋ยวให้ทางคุณเดียเนี่ยแชร์ดีกว่า
ใช่
เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าความหลากหลายความแตกต่างเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยมีความพิเศษ คนเราไม่มีใครเหมือนกันสักคนในโลกนี้เราสามารถที่จะ
ปังมาก
shining ด้วยความที่เราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆ ในโลกนี้ เราต้องการที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้ทุกคนเนี่ยไปให้ถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิต ใช้ชีวิตได้อย่างที่ตัวเองต้องการอ่ะเราไม่ควรจะมีกรอบจำกัด
ฟังแล้วแบบประทับใจแล้วแบบมีมุมมองที่กว้างไกลและทันสมัยมากจริงๆเออจริงใช
มี Prudential ประเทศไทยแล้วทำให้เรารู้สึกอุ่นใจเนาะในการใช้ชีวิตหลังจากนี้ หรือว่าใครที่กำลังมองหาทางเลือกในการวางแผนชีวิตอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยกับ
่
Prudential ประเทศไทยนะคะทุกคน support ด้วยความหลากหลายเหมาะกับคนรุ่นใหม่ยุคปัจจุบันอย่างแน่นอนครับผมขอบคุณพี่เดียมากเลยนะค
ใช่ค่ะ อ่า ขอบคุณพี่เดียมากนะคะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณมากเลย
ะ
มัน happy มากเลย
สนุกมากเราได้มาเปิดโลกให้รู้ว่าเฮ้ยครอบครัวทุกวันนี้มันหลากหลายจริงๆทุกวันนี้กรอบหรือว่านิยามของคำว่าครอบครัวมันกว้าง
มันกว้างมากจริง
ใช่มันไม่มีข้อจำกัดอีกแล้ว ซึ่งต้องขอบคุณทาง Prudential ประเทศไทยด้วยนะคะที่ได้มองเห็นว่าสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในการที่จะช่วยเหลือคนไทยเนี่ยให้ไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตเนี่ยก็คือการปกป้องแล้วก็ดูแลครอบครัวไทยทุกรูปแบบนะคะทุกคนเพื่อให้มีความอุ่นใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องประกันเลยนะคะเพราะว่าเขาตอบโจทย์ทุกครอบครัวแล้วก็สมาชิกทุกคนอย่างแน่นอนเนาะ
จริง มาถึงจริงแบบค่อนข้างมากทุกคน
ใช่ มั่นใจได้เลยนะคะว่าจะไม่มีใครถูกละเลยอย่างแน่นอนเราทั้งสองคนเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นหนึ่งในตัวแทนของความหลากหลายทางด้านครอบครัวด้วยเนาะมี
ใช่
Prudential นี่แหละค่ะที่จะทำให้พวกเราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างอุ่นใจเนาะ
อุ่นใจ
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยก็อยู่ในครอบครัวที่มีความหลากหลายแบบไหนคอมเมนต์มาได้
ได้เลย
เพราะว่าแบบเราอาจจะได้เปิดโลกไงว่าเฮ้ยนิยามของครอบครัวในทุกวันนี้ของเพื่อนๆเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
อาจจะกว้างกว่าที่เราคิดก็ได้เนาะ
ใช่
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณ Prudential นะคะที่ชวนพวกเราสองคนนะมาเล่นกันที่นี่เนาะ
ใช่
สุดท้ายนี้ทำไมครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับทุกคนฝากคอมเมนต์ความหลากหลายของครอบครัวนะครับทุกคน
ใช่
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่ารักมาก
Poocao Channel
โอ้เร็วๆวิ่งวิ่ง
เปลี่ยนคนค่ะวิ่งผลัดวิ่งผลัด
อ๋อวิ่งผ่านได้วิ่งผ่านได้
วิ่งผลัดเร็ววิ่งผลัดต้องมีอะไรกระทะตะหลิว ไม่ใช่คนละผลัด
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละผ่านแล้ว
วันนี้วิ่งไม่ถนัดเพราะไม่ได้ใส่ส้นสูงมาทุกคน
อ๋อ